คลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับฝาเกียร์ของยี่ห้อไทยยามาโตะกันนะครับ ตามมาครับ ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็มีฝาเกียร์ ZF ของยี่ห้อไทยยามาโตะจะมาแนะนำมันครับฝาเกียร์ ZF ของไทยยามาโตะเนี่ย ก็จะเป็นฝาเกียร์ที่ประกอบขึ้นในโรงงานในเมืองไทยเราเองนะครับโดยใช้อะไหล่ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี มาประกอบเป็นหลักและใช้อะไหล่บางชิ้นที่ผลิตขึ้นในเมืองไทยมาประกอบร่วมเพื่อลดต้นทุนในการผลิตแต่คุณภาพก็ไม่ได้ลดลงนะครับและช่วยผู้บริโภคลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ด้วยนะครับ ฝาเกียร์ ZF ของไทยยามาโตะเนี่ย ก็มีจำหน่ายทั้งในเมืองไทยและส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับซึ่ง ตัวอย่างที่นำมาให้ชมกันในวันนี้ครับก็จะเป็นของอีซูเดก้ากับของฮีโน่นะครับ นี่นะ ซึ่งทั้งสองฝานี่ก็จะดูลักษณะภายนอกแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็จะต่างกันที่ ของอีซูเนี่ย ลูกปืนแกนฝาเกียร์เนี่ย ก็จะมีด้วยกัน9เม็ดนะครับส่วนของฮีโน่เนี่ย ก็จะมีอยู่6เม็ดนะครับ แล้วก็ ใส่ปลอกบิด มาคนละข้างนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน ซึ่งในส่วนของแกนสลักฝาเกียร์ชุดลูกปืนแกนตัวเตะ ตัวยิงโลไฮ ตัว detent part นี่ครับ สปริงฝาเกียร์ตัวบนแล้วก็ตัว M3 ตัวเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับ ส่วนพวกชุดฝาเกียร์ต่างๆนี่นะครับชุดฝาที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะผลิตขึ้นในโรงงานในเมืองไทยนั่นเองครับภายใต้มาตรฐาน ISO 9001 โดยทีมผู้เชี่ยวชาญของไทยยามาโตะเขานะครับก็จะผ่านการตรวจสอบหลายขั้นตอนมากนะครับกว่าที่จะมาเป็นฝาเกียร์ของไทยยามาโตะเนี่ยนะครับหลังจากประกอบเป็นฝาเสร็จเขาก็ยังมี QC ซ้ำอีกนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า อะไรจะไม่มีปัญหานะครับฝาเกียร์ระดับส่งออกเนี่ย ก็เป็นการการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มาดูชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ หล่อขึ้นรูปมาดีมากครับ ไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำหรือไม่มีรอยเป็นตามดให้เห็นนะครับ เรียกได้ว่าผ่านการ QC มาอย่างดีนะครับทุกจุดนะครับเขาเก็บงานมาได้ดีมากครับ ตรงจุดหน้าสัมผัสใต้ฝาเนี่ยเขาก็จะ เก็บงานมาได้ดีมากครับ ก็จะผ่านการใส่หน้าแล้วก็ตรวจวัดความหนา แล้วก็ตรวจสอบ ร่องรอยของฟองอากาศอย่างดีนะครับ ชิ้นงานที่เขาหล่อออกมาเนี่ย ก็จะไม่มีร่องรอยของฟองอากาศให้เห็น ซึ่งมันบ่งบอกถึงความแข็งแรงของชิ้นงานนะครับ ดูชิ้นงานนี้ครับ ฝาเกียร์ของไทยยามาโตะเนี่ย ก็จะมีขายตามร้านอะไหล่ทั่วประเทศเลยนะครับ กล่องของไทยยามาโตะก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องสีขาวมีคำว่าไทยยามาโตะภาษาอังกฤษแล้วก็ ตัวย่อ TYA ด้านล่างนะครับ ดูรายละเอียดของชิ้นงานเองนะครับ เนียนมากครับ ของแท้ต้องมีโลโก้ ไทยยามาโตะด้วยนะครับ TYA นะครับ ตัวย่อเขานะครับ ฝาเกียร์ของไทยยามาโตะเนี่ยก็จะมีครบทุกชิ้นส่วนเลยครับ เรียกได้ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย สามารถจับไปประกอบเข้ากับเกียร์ได้เลยนะครับ ชุดอะไหล่ฝาเกียร์ของไทยยามาโตะเนี่ยเขาก็ทำออกมารองรับรถหลายรุ่นมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มีแค่ของอีซูกับของฮีโน่มาให้ดูกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วประเทศไม่ต้องติดต่อมาที่ผมนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ ในกรณีที่ ซื้อไปแล้วถ้าหากว่าอะไหล่มีปัญหาหรือใช้งานไม่ได้ครับ ส่งเคลมได้นะครับเขาเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยนะครับ ครับสำหรับการรีวิวฝาเกียร์ZF ของไทยยามาโตะ โดยผม Pituk Wisetrueangrong ก็จบลงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ